เมืองแห่งทะเลภูเขา สุดหนาวในสยาม ดอกไม้งามสามฤดู ถิ่นที่อยู่อริยสงฆ์มั่นคงความสะอาด องค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย วิทยาลัยอาชีวศึกษาเลย สถานศึกษาขนาดใหญ่ ปรัชญาวิทยาลัย รักสะอาด ประพฤติดี มีจริยธรรม นำวิชา พัฒนาสังคม คุณธรรมอัตลักษณ์ บริการดี มีวินัย ใส่ใจความรับผิดชอบ คติพจน์ มีคุณธรรม ล้ำเลิศความรู้ เป็นผู้ชำนาญ บริการดีเยี่ยม คำขวัญอวท เรียนเพื่อรู้ สู่ปฏิบัติ มีสมรรถนะ อาชีวบริการสร้างมาตรฐานชีวิต เศรษฐกิจสร้างสรรค์ ยึดมั่นหลักพอเพียง เคียงสังคมสมดุล สู่ทุกรุ่นที่ยั่งยืน องค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย เป็นองค์การของนักเรียนนักศึกษา ดำเนินการโดยนักเรียนนักศึกษา เพื่อนักเรียนนักศึกษา คณะกรรมการบริหารองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย วิทยาลัยอาชีวศึกษาเลย ประกอบด้วย ดร.กนิกายอดสง่า ผู้อำนวยการวิทยาลัย ประธานกรรมการ นายเดชาพุทธมาศ รองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา รองประธานกรรมการ นางยุพาวดีสิริปีริ รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ กรรมการ ว่าที่ร้อยตรีประสานจันเมือง รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ กรรมการ นางชนิตาพรแสนสุขบงเต รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากร กรรมการ คณะกรรมการดำเนินงานองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย ระดับสถานศึกษา ประจำปีการศึกษา 2563 ประกอบด้วย 1. นางสาวนฤพัฒน์ ประสังขีนี นายกองค์การ 2. นายพงศธรรักแม่ รองนายกองค์การ 3. นางสาวสุภการสาริยา เหรัญยิก 4. นายปฏิภาณบุตรีมี ปฏิคม 5. นางสาวสุราลัยอุ่นมา นายทะเบียน 6. นายเทพพรพานิน ประชาสัมพันธ์ 7. นางสาวน้ำค้างมงคลวัฒน์ เลขานุการ 8. นางนริศลาวังคีรี ครูที่ปรึกษา การดำเนินงานขององค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย วิทยาลัยอาชีวศึกษาเลย ได้ดำเนินงานอย่างต่อเนื่องตามแนวปฏิบัติขององค์การนักวิชาชีพดังนี้ สภาพทั่วไปและการบริหารองค์การ สถานภาพขององค์การ มีประกาศจัดตั้งองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย วิทยาลัยอาชีวศึกษาเลย ตามระเบียบตั้งแต่วันที่ 22 ตุลาคม 2557 มีการจัดตั้งชมรมวิชาชีพถูกต้องครบถ้วนจำนวน 11 ชมรม และชมรมกิจกรรม 4 ชมรม มีประกาศแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย และคณะกรรมการดำเนินการองค์การนักวิชาชีพเป็นปัจจุบัน คณะกรรมการองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย วิทยาลัยอาชีวศึกษาเลย มีการปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ มีคณะกรรมการชมรมวิชาชีพ ชมรมกิจกรรมครบทุกชมรม มีคณะกรรมการดำเนินงานองค์การที่มาจากการเลือกตั้งตามระเบียบขององค์การ มีประกาศแต่งตั้งครูที่ปรึกษาองค์การ และครูที่ปรึกษาชมรมวิชาชีพเป็นปัจจุบัน เอกลักษณ์ขององค์การ มีป้ายชื่อองค์การ มีธงองค์การสีเหลืองแดง ซึ่งเป็นสีประจำสถานศึกษา มีป้ายคำขวัญ คติพจน์ และคำปฏิญาณของอวท.ขนาดถูกต้อง ติดตั้งไว้ในตำแหน่งที่เหมาะสม มีเครื่องแบบคณะกรรมการครบตามจำนวน มีสัญลักษณ์ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ติดตั้งไว้ในตำแหน่งที่ถูกต้องเหมาะสม การจัดสำนักงาน มีสำนักงานองค์การวิชาชีพติดแอร์เย็นฉ่ำ เป็นสัดส่วน สวยงาม ขนาดพื้นที่ 55 ตารางเมตร มีโต๊ะเก้าอี้สำหรับทำงานครบทุกตำแหน่ง และโต๊ะสำหรับการประชุม มีวัสดุอุปกรณ์ เครื่องใช้สำนักงานเพียงพอสภาพพร้อมใช้งาน มีตารางรักษาความสะอาด ความเป็นระเบียบเรียบร้อย สมาชิกทำงานอย่างมีความสุข และให้บริการแก่สมาชิกอื่นๆ เอกสารในสำนักงาน มีแผนปฏิบัติงานขององค์การวิชาชีพที่รวบรวมโครงการขององค์การและชมรมวิชาชีพทำเป็นปฏิทินปฏิบัติงาน เอกสารในสำนักงานจัดเก็บตามระเบียบงานสารบัญ มีทะเบียนหนังสือรับ ทะเบียนบันทึกข้อความ ทะเบียนคุมประกาศขององค์การ ทะเบียนคุมครุภัณฑ์ และวัสดุอุปกรณ์ มีเอกสารรายงานการประชุม มีการดำเนินกิจกรรมตามแผนงานโครงการที่กำหนด มีการประเมินผลการเข้าร่วมกิจกรรม ประกาศผลและซ่อมกิจกรรม มีแผนภูมิคณะกรรมการบริหารองค์การ แผนภูมิคณะกรรมการดำเนินงาน แผนภูมิการจัดสรรเงินรายได้ แผนภูมิสถิติจำนวนสมาชิก แผนภูมิตารางปฏิทินปฏิบัติงาน มีป้ายประชาสัมพันธ์ในสำนักงานองค์การและบริเวณรอบๆ การเงิน มีแผนจัดสรรเงินตามแนวปฏิบัติการขององค์การ มีทะเบียนคุมการจัดสรรเงิน การใช้จ่ายเงิน มีแบบฟอร์มเอกสารการเงินต่างๆ และสรุปรายงานฐานะทางการเงินเป็นปัจจุบัน มีการจัดประชุมทางวิชาการองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย ระดับสถานศึกษาเป็นประจำทุกปี และสมาชิกให้ความร่วมมือเข้าร่วมกิจกรรม 100% การพัฒนาสมาชิกให้เป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุข เป้าหมายที่ 1 แผนพัฒนาคนดีและมีความสุข ประกอบด้วย 5 แผน ได้แก่ แผนที่ 1 เสริมสร้างบุคลิกภาพและความรับผิดชอบต่อสังคม ประกอบด้วย โครงการเลือกตั้งนายกองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย โครงการส่งเสริมกิจกรรมอาสาพัฒนา ลูกเสือจิตอาสา โครงการฝึกอบรม รณรงค์ ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด แผนที่ 2 เสริมสร้างสุขภาพกีฬาและนันทนาการ โครงการแข่งขันกีฬาสีภายใน โครงการประกวดร้องเพลงและโฟล์กซอง โครงการประกวด Mr. and Miss LVC แผนที่ 3 พัฒนาคุณธรรมจริยธรรม โครงการพัฒนาจิตสวดมนต์ฝึกฝนปัญญา โครงการประหยัดและออมธนาคารโรงเรียน โครงการอบรมคุณธรรมจริยธรรมน้อมนำศาสตร์พระราชา แผนที่ 4 ส่งเสริมศาสนา ศิลปะ วัฒนธรรม จริยธรรม โครงการถวายเทียนพรรษา โครงการวันไหว้ครู โครงการเฉลิมพระชนมพรรษาพระพันปีหลวง โครงการเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว แผนที่ 5 ส่งเสริมการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โครงการพัฒนาสภาพสิ่งแวดล้อมในสถานศึกษา โครงการพัฒนาสภาพสิ่งแวดล้อมในสถานศึกษา Big Cleaning Day โครงการศึกษาส่งเสริมการปลูกหญ้าแฝก เป้าหมายที่ 2 แผนพัฒนาคนเก่งและมีความสุข ประกอบด้วย 5 แผน ได้แก่ แผนที่ 1 พัฒนามาตรฐานวิชาชีพ โครงการแข่งขันทักษะวิชาชีพ และทักษะพื้นฐานระดับสถานศึกษา โครงการทดสอบมาตรฐานฝีมือทางวิชาชีพ สาขาอาหารและโภชนาการ โครงการอบรมพัฒนาภูมิปัญญาท้องถิ่น แผนที่ 2 พัฒนาส่งเสริมความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ โครงการประกวดโครงงานวิชาชีพ โปรเจกต์ ตามหลักสูตร โครงการประกวดสิ่งประดิษฐ์จากสิ่งของเหลือใช้ โครงการประกวดผลงานสิ่งประดิษฐ์ของนักศึกษา แผนที่ 3 ส่งเสริมการเรียนรู้แบบบูรณาการ โครงการ 1 วิทยาลัย 1 ธุรกิจ มินิคอมพานี โครงการฝึกอบรมวิชาชีพระยะสั้น สาขาคอมพิวเตอร์กราฟิก โครงการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างสาขาวิชากับสถานประกอบการ พี่สอนน้อง แผนที่ 4 พัฒนาความรู้และความสามารถทางวิชาการ โครงการส่งเสริมทักษะภาษาไทย โครงการส่งเสริมทักษะภาษาต่างประเทศ โครงการแข่งขันตอบปัญหาทางวิชาการ แผนที่ 5 พัฒนานักศึกษาให้มีมาตรฐานสู่สากล โครงการจัดหาและแลกเปลี่ยนเรียนรู้หรือประสบการณ์ใหม่ ด้านอาชีวศึกษาจากต่างประเทศ มาเผยแพร่ให้กับนักเรียนนักศึกษา โครงการพัฒนาผู้เรียนด้านภาษาจีน โครงการอบรมมัคคุเทศก์ คุณภาพการดำเนินกิจกรรม การเข้าร่วมกิจกรรมตามแผนงานโครงการองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย ระดับจังหวัด ระดับภาค ระดับชาติ ได้แก่ 1. การประชุมวิชาการองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย 2. การแข่งขันทักษะวิชาชีพ 3. การแข่งขันทักษะพื้นฐาน 4. การประกวดสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่ 5. การประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ 6. การประกวดผลงานสมาชิกดีเด่น 7. การประเมินองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย การเข้าร่วมกิจกรรมกับหน่วยงานอื่น 1. กิจกรรมจิตอาสา 2. กิจกรรมบริจาคโลหิต 3. กิจกรรมจังหวัดเคลื่อนที่ 4. กิจกรรมพัฒนาการศึกษาอาชีพตามแนวพระราชดำริ ในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน ณ บ้านนานกปีบ และบ้านหนองแคน รางวัลที่ได้รับจากการจัดกิจกรรมตามโครงงาน รางวัลระดับจังหวัดจำนวน 24 รางวัล ได้แก่ รางวัลการแข่งขันทักษะวิชาชีพ 19 รางวัล รางวัลการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์และสิ่งประดิษฐ์ 5 รางวัล รางวัลระดับภาค ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รางวัลชนะเลิศ 3 รางวัล ได้แก่ การแข่งขันทักษะวิชาชีพ ประเภทวิชาคหกรรม สาขาวิชาอาหารและโภชนาการ ระดับปวช การประกอบอาหารไทยเชิงธุรกิจ การแข่งขันทักษะวิชาชีพ ประเภทวิชาอุตสาหกรรมท่องเที่ยว สาขาวิชาการท่องเที่ยว ระดับปวส ทักษะสุดยอดมัคคุเทศก์ Tour Guiding Skill Contest การแข่งขันทักษะวิชาชีพ ประเภทวิชาบริหารธุรกิจ สาขาวิชาการตลาด ระดับปวส ทักษะการเขียนแผนธุรกิจ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งจำนวน 5 รางวัล ได้แก่ การแข่งขันทักษะวิชาชีพ ประเภทวิชาพาณิชยกรรม สาขาวิชาการตลาด ระดับปวช The Marketing Challenge การแข่งขันทักษะวิชาชีพ ประเภทวิชาคหกรรม สาขาวิชาคหกรรม ระดับปวส การประยุกต์ดอกไม้สดแบบไทยเชิงธุรกิจสู่มาตรฐานสากล การประกวดสิ่งประดิษฐ์คนรุ่นใหม่ ชื่อผลงานชุดอุปกรณ์ทำไอติมหลอดแบบพกพา โครงงานวิทยาศาสตร์ ชื่อผลงานกุ้งจ๋า รางวัลรองชนะเลิศอันดับ2จำนวน1รางวัลได้แก่ การแข่งขันทักษะวิชาชีพ ประเภทวิชาคหกรรม สาขาวิชาอาหารและโภชนาการ ระดับปวช การออกแบบและประกอบอาหารไทยสู่มาตรฐานสากล รางวัลระดับชาติ รางวัลชนะเลิศจำนวน1รางวัล ได้แก่ รางวัลชนะเลิศการแข่งขันทักษะวิชาชีพ ประเภทวิชาคหกรรม สาขาวิชาคหกรรม ระดับปวส การประยุกต์ดอกไม้สดแบบไทยเชิงธุรกิจ สู่มาตรฐานสากล รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งจำนวน3รางวัลได้แก่ การแข่งขันทักษะวิชาชีพ ประเภทวิชาพาณิชยกรรม สาขาวิชาการตลาด ระดับปวช The Marketing Challenge การแข่งขันทักษะวิชาชีพ ประเภทวิชาคหกรรม สาขาวิชาอาหารและโภชนาการ ระดับปวช การประกอบอาหารไทยเชิงธุรกิจ การแข่งขันทักษะวิชาชีพ ประเภทวิชาคหกรรม สาขาวิชาอาหารและโภชนาการ ระดับปวส การออกแบบและประกอบอาหารไทยสู่มาตรฐานสากล รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 3 จำนวน 2 รางวัล ได้แก่ โครงงานวิทยาศาสตร์ ชื่อผลงาน การศึกษาชนิดข้าวเหนียวพื้นถิ่นที่มีผลต่อการพัฒนาผลิตภัณฑ์บราวนี่กรอบ โครงงานวิทยาศาสตร์ ชื่อผลงานการศึกษาสูตรและสัดส่วนที่เหมาะสมในการพัฒนาขนมขาไก่อ๋อเลย รางวัลจากหน่วยงานอื่น รางวัลชนะเลิศ 5 รางวัล ได้แก่ รางวัลสถานศึกษาคุณธรรมอาชีวศึกษาต้นแบบ ในการประชุมสัมมนา แลกเปลี่ยนเรียนรู้ และการจัดแสดงผลงานการขับเคลื่อนสถานศึกษาคุณธรรมอาชีวศึกษา รางวัลดีเด่นการประกวดธนาคารโรงเรียน กิจกรรมส่งเสริมการออมประจำปี 2562 รางวัลชนะเลิศการแข่งขันกีฬาเปตองประเภททีมหญิง รุ่นอายุไม่เกิน 18 ปี ประจำปีพุทธศักราช 2562 รางวัลสถานศึกษาดีเด่นระดับ 5 ดาว ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา โดยสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา รางวัลสถานศึกษาอาชีวศึกษาวิถีพุทธพระราชทานรุ่นที่ 1 กิจกรรมตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา สถานศึกษาคุณธรรมอาชีวศึกษาได้ดำเนินงานตามกระบวนการ PDCA ครบทุกขั้นตอน คุณค่าของกิจกรรม เป็นโครงการต่อยอดจากโครงการเดิมที่ได้ปรับปรุงและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อพัฒนาสมาชิกให้เป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุข ได้รับรางวัลสถานศึกษาคุณธรรมอาชีวศึกษาต้นแบบ และโครงการคุณธรรมดีเด่น ประจำปี 2563 ชมรมวิชาชีพดีเด่น ชมรมวิชาชีพการท่องเที่ยว มีกระบวนการได้มาซึ่งชมรมดีเด่น และชมรมได้ดำเนินการตามแนวปฏิบัติของอวทอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ ผลงานดีเด่นของชมรม คือการส่งเสริม สืบสาน อนุรักษ์ประเพณีและการละเล่นผีตาโขน และได้รับรางวัลชนะเลิศระดับภาค ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ การแข่งขันทักษะวิชาชีพ ประเภทวิชาอุตสาหกรรมท่องเที่ยว สาขาวิชาการท่องเที่ยว ระดับปวส ทักษะสุดยอดมัคคุเทศก์ Tour Guiding Skill Contest ณ อาชีวศึกษาจังหวัดอุบลราชธานี